สวัสดีครับ คลิปนี้ นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์มาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากการ ได้ส่องพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ก็ทำให้ เรา คิดวิเคราะห์ตาม พระที่เราเห็นเนี่ยว่า เจตนารมณ์ของท่านเนี่ยทำไมถึง สร้างพระ ลักษณะนี้ขึ้นมา ครับ ที่พูดแบบนี้เพื่อ ให้เราเข้าใจเข้าใจ หลักคิดท่านจากสิ่งที่เราเห็นเนี่ยแหละเนี่ยจากสิ่งที่เราเห็นเนี่ย พระองค์เนี่ย เนี่ยแท้ๆเนี่ย จากสิ่งที่เราเห็นเนี่ยแล้วก็เราก็ มาวิเคราะห์ว่าเพราะอะไรท่านถึงทำพระเครื่องของท่านให้ให้มีลักษณะ เนื้อผงแบบนี้ครับส่วนเรื่องพิมพ์เนี่ย ก็ค่อยไปว่ากันส่วนเรื่อง เนื้อผง แบบเนี้ย เพราะอะไร จากการที่ ผมได้ส่อง มาโอ้หลายปีแล้วก็พิจารณาดูว่าเพราะอะไรท่านถึงทำ ออกมาลักษณะนี้ เจตนารมณ์ท่านคืออะไร ส่วนตัวที่ผมวิเคราะห์ ของของพระวัดระฆังเนี่ย เจตนารมณ์ของท่านคือ การสร้างพระ เนื้อผงให้ออกมาคงทนแข็งแรงครับ เพราะว่าท่านสำเร็จผงนะ ท่านสำเร็จสำเร็จผงแล้วท่านต้องการสร้างพระเยอะ ในอดีตเนี่ย การที่จะสร้างพระเยอะได้ก็มีเนื้ออะไรครับเนื้อดิน เนื้อดินเนื้อ เนื้อปูนเนื้อผง โลหะเนี่ย น้อย อาจจะด้วยเรื่องการ วัตถุดิบการหาการจัดหาอะไรพวกนี้มัน เป็นเรื่องยุ่งยาก แล้วก็ ไม่เหมาะกับวิถีชีวิตของท่าน ครับอย่างสมเด็จโตเขาว่าท่านท่านสำเร็จผงถูกไหมฮะ แล้วก็ท่านต้องการที่จะสร้างพระจำนวนเยอะๆครับดูจากการที่ท่านไปสร้างวัดเกศชโยบรรจุกุ จากการที่ร่วมสร้างวัดบางขุนพรหมบรรจุกุเนี่ย แสดงว่าท่านมีเจตนารมณ์ที่จะสร้าง วัตถุมงคลจำนวนเยอะๆเพื่อ สืบต่อพุทธศาสนา แล้วก็ท่านจะจะคิดค้นวิธีอย่างไรที่ทำให้ พระของท่านเนี่ยเนื้อผงเนี่ย มี อายุยืนยาวครับ จากการวิเคราะห์ก็คือการ ต่อยอดจากการทำปูนซีเมนต์เนี่ย ปูนซีเมนต์ของการฉาบกำแพงการอะไรเนี่ยก็มีตั้งแต่มาสมัย นานนานนมแล้วก่อน กรุงยุครัตนโกสินทร์อีกถูกไหมฮะ เนี่ยท่านก็ทำใช้วิธีปูนนำปูนซีเมนต์เนี่ย มาประยุกต์ อย่างปูนซีเมนต์เขาทำจากหินถูกไหมฮะ สีที่ได้ก็จะกลายเป็นสีเทาซึ่ง ซึ่งจากการวิเคราะห์แล้ว ท่านคงไม่ชอบไม่ชอบ ไม่สันทัดสีสีลักษณะเนี่ยไม่งั้นท่านก็ต้องทำเนื้อดินแล้วถูกไหมฮะ แต่ท่านเลือกทำที่จะทำเป็นสีขาวเนี่ยพระ พระสมเด็จจะเป็นสีขาวนะฮะแต่ด้วยความที่นานไปอาจจะเป็นสีน้ำตาลสีอะไรด้วยความที่นานแต่เจตนารมณ์คือเป็นสีขาว เพราะทำจาก ปูนเปลือกหอย ครับ ในอดีตมันไม่มีเครื่องปั่นถูกไหมฮะเปลือกหอยในอดีตเขาจึงจึงต้องไปเผาไฟก่อนครับผ่านความร้อนให้มันกรอบก่อน แล้วก็เป็นบดตำแต่สมัยนี้ใส่เครื่องปั่นเปลือกหอยสดๆก็ละเอียดละ แต่ในอดีตทำไม่ได้ครับ เขาเลยต้องเอาเปลือกหอยไปเผาไฟก่อน เหมือนเอาเหมือนปูนกินหมากเนี่ยเขาก็เอาหินหินมาเผาไฟก่อนเขาถึงเอาไปทำปูนกินหมากได้ให้มัน ให้ ไฟมันทำให้ หินมันกรอบเหมือนกันไฟก็ไปทำให้เปลือกหอยมันกรอบแล้วก็มาบดมาตำแล้วก็มาล่อนออกส่วนที่ไปดูเกศชโยเถอะว่า ในองค์ที่ใช้ศึกๆจะมีเศษเปลือกหอย พอพลิกเล่นแสงเนี่ยพอพลิกเล่นแสงเนี่ยจะยิบยับยิบยับเลยในเกศชโยที่องค์ศึกๆเราจะเห็นเลยว่า ทำจากเปลือกหอยล้านเปอร์เซ็นต์เลย ทำจากปูนเปลือกหอยเกศชโยนี่ยิ่งชัดเจนมาก ครับ เพราะว่า ไม่มีสีอะไรหินก็ ส่วนมากจะเป็นสีขาวถูกไหมฮะ อ่าโทษทีครับส่วนมากจะเป็นสีเทาถูกไหมฮะหิน ท่านก็เลยใช้วิธีเปลือกหอย พอเผาไฟเสร็จก็จะเป็นผงสีขาวนั่นแหละ ก็ใช้ ต่อยอดจากปูนซีเมนต์นี่แหละมาทำพระเครื่องของท่านให้คงทนแข็งแรงเนี่ย ส่วน มวลสารศักดิ์สิทธิ์ก็คือ จากการที่ได้ส่องเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยมีเศษดินมั่งมีเศษเผาไหม้ อะไรต่างๆมั่งมีเศษ วัสดุสีแดงสีซีดสีอะไรเนี่ยผมมองว่าเป็น วัสดุ ที่ เกี่ยวพันกับชีวิตท่านอย่างเช่นดอกไม้บูชาพระ อาจจะไม่ใช่ ดอกไม้ในวาระทั่วๆไปอาจจะเป็นวาระที่ อันนี้ผมคิดนะนะเป็นวาระที่ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่มาไหว้พระหรืออะไรสักอย่างก็เก็บดอกไม้นั้นๆเนี่ยเก็บไว้อันนี้ผมคิดของผมเองนะ เพราะว่าดูส่องส่องจากมวลสารของท่านเนี่ยไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายมวลสาร พวกเศษอะไรต่างๆผมมองว่าถ้าเป็นดอกไม้ไหว้พระของชาวบ้านทั่วไปผมว่ามันก็ต้องมีเยอะมากอะแต่ว่านี้ ไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นฮะก็เลยมองว่าอาจจะเป็น มวลสารศักดิ์สิทธิ์ในวาระสำคัญสำคัญต่างๆที่ท่านได้เก็บไว้ครับ มีเศษพวกหินเอ่ยหินสีเทามั่งใสๆมั่งอะไรพวกนี้แต่ไม่ได้เยอะมากมายมี เศษดิน ในประวัติว่าเป็นดินกำแพงซุ้มกอ พอได้ส่องก็ก็มีเป็น เป็นอย่างที่ ที่กล่าวไว้นั่นแหละครับมีเศษดินมี ครับ มวลสาร วิเศษคือตรงนี้นะพวกก้อนขาวๆเนี่ยเนี่ยสำคัญมากพวกเนี้ย เนี่ย นี่ครับพวกเนี้ย ละเอียดมั่งหยาบมั่งแล้วแต่ ครับ อันนี้อันนี้ผมจะเล่า ไม่ไม่เจาะลึกไปถึง เหมือนคลิปอื่นๆนะครับอันนี้ผมจะเล่าว่าเพราะอะไรท่านถึงถึง ได้สร้างพระ เป็นลักษณะนี้จากการที่เราได้ส่องพระแท้แล้วเราวิเคราะห์ออกไปนี่แหละจากเราได้เห็นเหตุเนี่ย จากเราได้เห็นผลพูดผิดจากเราได้เห็นผลเนี้ย เราก็สืบหาต้นเหตุว่าเพราะอะไร ผลจึงเป็นแบบนี้ อย่างพระอย่างพระที่ท่านสอนให้ให้รู้จักมีเหตุมีผลก็คือบางอย่างเราเราไม่เห็นเหตุแต่เราเห็นผลเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าเหตุมันคืออะไรถูกไหมฮะ ก็เช่นกันเนี่ยเนี่ยเราเห็นพระสมเด็จแท้ๆเนี่ย เราก็วิเคราะห์เนี่ยเราเราเห็นนะผลว่าผลคือตรงเนี้ย แล้ว มีเหตุอะไรถึงถึงได้เจอผลอ่าถึงได้เห็นผลแบบนี้นั่นแหละ มัน วิเคราะห์เราก็ใช้วิเคราะห์แบบนี้บางทีเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆถูกไหมฮะแต่ละคนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นแต่เรามี เราเห็นผลตรงเนี้ยแล้วก็สามารถที่จะวิเคราะห์ ถึงเหตุได้ เหตุเหตุที่พึงมีพึงเกิดจึงทำให้เกิดผลแบบนี้นะฮะวิเคราะห์ไปอย่างผมเห็นพระแท้ๆองค์นี้ ผมก็วิเคราะห์ว่าทำไมท่านถึงทำ พระเป็นเนื้อผงสีขาว แล้วก็ไปวิเคราะห์ว่าเออท่านอาจจะชอบอะไรที่เป็นสีสิริมงคลคนสมัยก่อนน่ะหนึ่งสีดำไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอะไรที่จะถ้าจะทำเป็นวัตถุมงคล นะฮะสีดำ ก็แล้วแต่นิสัยของพระเกจิแต่ละท่านด้วยนะครับอย่างอย่างจาก พระสามวัดที่สมเด็จโตท่านได้สร้างไว้นะ แม้กระทั่งวัดพับเนี่ยที่ว่าเป็นตระกูลของพระของ อาจารย์ท่านเนี่ยก็ยังเป็นสีขาวถูกไหมฮะแสดงว่าเออท่านก็ผูกพันอะไรกับ สีขาว นั่นแหละ ในคลิปนี้จะให้ให้เราเข้าใจเจตนารมณ์แล้วเราก็ไป ต่อยอดความรู้เอาครับ เป็นเรื่องเล่า สภากาแฟ ครับ เดี๋ยวจะซูมให้ชมภายหลังธรรมชาติต่างๆก็จดจำ ด้วยด้วยสายตาที่เรามองเห็นแล้วก็ไปกลั่นกรองเป็น เป็นความรู้เรานะครับ บางทีผมอธิบายไปอาจจะสับสนเนี่ยเราได้เห็น ธรรมชาติแบบเนี้ย ในพระองค์เดียวเนี่ยไปต่อยอดได้เพราะเขาจะมีธรรมธรรมชาติรูปหลายรูปแบบมากในองค์องค์เดียวเนี่ย จะยังจะมีองค์จุดสมบูรณ์จุดฉ่ำจุดแห้ง จุดปริแยกพวกเนี้ยเขามีหมดเนี่ยพระองค์เดียวไปต่อยอดดูองค์อื่นได้หมด ครับเหมือนพระองค์อื่นๆก็มาต่อยอดดูองค์นี้ได้ ครับ อย่างองค์นี้คลิปก่อนเคยบอกแล้วว่าเป็นพระที่ เลี่ยมเปิดหน้ามา สมัยก่อนเขาจะเลี่ยมเปิดด้านหน้าเนี่ยรับอากาศแล้วก็ข้างก็ปิดหลังปิดข้างหมด เนี่ยความชื้นต่างๆก็จะไปขังอยู่ตามด้านหลังตามข้าง เนี่ยด้านหน้าเปิดผิวก็เปิดใช่ไหมรอยหลุดร่อนรอยอะไร เนี่ยดีแถวไม่ได้ใช้เยอะ จน สึกก่อนไปพระองค์หน้า พิมพ์พระแทบไม่เห็นแล้วถูกไหมฮะ คนสมัยก่อนเขาจะเขาไม่รู้ว่าพระอะไรจะแพงเขาก็เลี่ยมใช้ไปห้อยไปบูชาไป เขาไม่ได้คิดว่าพระจะมีมูลค่าสูงถูกไหมฮะ ตรงนี้ยังก็ยังมองมอง เป็นครูได้หลายจุด ทุกจุดนั่นแหละผมมองว่าทุกจุด รอยปีรอยแยกมวลสารรอยฉ่ำรอยแห้ง พื้นที่แห้งพื้นที่ฉ่ำเป็นครูได้หมดเลย ครับเดี๋ยวจะพยายาม ส่องให้ชัดๆแล้วท่านก็จดจำธรรมชาติแล้วกันนะครับ แล้วก็ไป ไป กลั่นกรองเป็นความรู้ของตัวเอง พวกเศษมวลสารต่างๆหินต่างๆนะท่านก็จดจำ แล้วก็ไปต่อยอดเป็นความรู้ครับ เนี่ยเห็นไหมเศษดินแดงๆที่ก็ว่าเป็น เศษพระดินกำแพง เนี่ยเศษพวกหินที่ สีคล้ายๆสีข้าวสารนะเห็นไหม เป็นเศษ เศษสีส้มอ่อนสีซีดๆมั่งเนี่ยเป็น ส่วนตัวผมก็มองว่าเป็นที่เป็นเกสรดอกไม้ใบอะไรพวกนี้ที่บดๆนะฮะ อาจจะไม่ใช่ดอกไม้ที่ชาวบ้านเขาบูชาพระอาจจะเป็น อย่างที่ผมพูดเป็น วาระพิเศษ นำดอกไม้วาระพิเศษต่างๆมา ผสมมวลสาร หินสีเทาใช่ไหม ผมมองว่าถ้าเป็นดอกไม้ทั่วๆไปที่ชาวบ้านไปไหว้พระผมว่าน่าจะมีเยอะ มวลสารน่าจะเยอะกว่านี้กว่านี้อันนี้ มวลสารเขาไม่เยอะแสดงว่า เป็นดอกไม้วาระพิเศษ ในชีวิตท่านนั่นแหละ พวกเศษ ดิน เนี่ยรอยปีรอยแยกพวกนี้ฮะ ท่านก็จดจำธรรมชาติแล้วก็ไป เนี่ยเนี่ยจุดฉ่ำก็ฉ่ำเห็นไหมฮะ จุดฉ่ำก็ฉ่ำจุดที่ มันมีความชื้นขับออกมาแล้วเขาก็แห้ง ขังตามซอกพวกนี้ เราจดจำไปเป็น เป็นหลักความรู้เราแล้วก็ เพื่อไปเจอเจอครับ บางอย่างผมอธิบายไปอาจจะสับสนท่านก็ดูด้วยตาท่านเลยแล้วก็ไป คิดวิเคราะห์เอากลั่นกรองมาเป็นความรู้ตัวเอง เนี่ยเห็นไหมพอ ความชื้นมามาขังด้านหลังนะเขาก็ช่ำจุดไหนช่ำก็ช่ำจุดแห้งก็แห้งเห็นไหมฮะ เนี่ยธรรมชาติอ่ะ จุดช่ำก็ช่ำจุดแห้งก็แห้งนะ จุดหลุดร่อนก็หลุดร่อน เนื้อเขาแกร่งนะฮะ ปิแยกแต่แกร่ง เนี่ย เศษ พอความชื้นมาขังแล้วมันก็เกิดแห้งเกิดฉ่ำอยู่ในตัว ธรรมชาติลักษณะเนี้ยก็จดจำไว้แล้วก็เผื่อมี โอกาสได้ไปเจอเจอ จะได้ ไม่ทิ้งโอกาสดีๆไป เนี่ย หินก็จะออกสีคล้ายๆใสๆชมพูชมพูเนี่ย ก็มีหมด แล้วแต่องค์ไหนเขาจะหยิบมวลสารออกมาแล้วโผล่โผล่พ้นผิวออกมาให้เราเห็น ครับ แต่หลักๆให้พิจารณาคือความแกร่งหนึบนุ่มครับเรื่องมวลสารเนี่ยบางองค์ก็มีเห็นเยอะบางองค์ก็เห็นน้อยมันเป็นงาน handmade บดตำคลุกเคล้าลงไปก็บางทีหยิบ บางองค์ก็อาจจะเจอมวลสารน้อยครับ บางเจอก็อาจจะเจอแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะหรอกครับเนี่ย เราซูมเราซูมเราเราเราเลยเห็นว่าเยอะเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้เยอะ ครับ เนี่ยดูความ แกร่งหนึบนุ่ม แนะนำนะครับ ให้ไปหาพระ กุวัดยางนะฮะฝั่งธนเหมือนกันเนี่ยเนี่ยเอามา เอามาต่อยอดความรู้ได้เนี่ย กูวัดยางนะครับพิมพ์ไปเลยพระกุวัดยางพิมพ์ในเฟซในอะไรก็ได้แล้วเราเข้าไปในเพจแล้วไปหาพระกูเนี้ย ซึ่ง หลักร้อยหลักพัน อย่างของนี้ไม่สวยมันก็เช่ามาไม่กี่ร้อยแล้วครับ มาต่อยอดความรู้เนี่ย เป็นพระ ฝั่งธนเหมือนกันพื้นที่เดียวกัน อ่าเป็นพระอันนี้เป็นพระกุ มาต่อยอดความรู้เผื่ออนาคตไปเจอเจอพระสมเด็จวัดระฆัง อย่างน้อยเป็นเป็นต่อยอดความรู้ให้เรามั่นใจไขว่คว้าสิ่งดีๆมาได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมสวัสดีครับ